I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะแปนะกับเกม Pixel Painter ศึกดวลภาพวาดสุดหรรษากันในตอนที่ เจ็ด แล้วนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางกันมายาวๆนะแหมตอนที่ เจ็ด กันแล้ว โอเคครับมาทำการหาเซิร์ฟเวอร์กันเลยสำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาทำการแข่งขันแล้วก็ขึ้นเป็นที่หนึ่งให้ได้นั่นเองเซิร์ฟเวอร์คนไทยครับผม โอ้โห เอาอีกแล้ว ให้วาดรูปออนไลน์อีกแล้วครับผม อะไรที่เป็นออนไลน์เอ่ยต้องเป็นอินเทอร์เน็ตสินะ ก่อนอื่นต้องทำการถมดำก่อน เริ่มอ่า แล้วก็ทำการวาด Internet Explorer นั่นเอง อ่า รู้จักกันหรือเปล่า <laughs> นี่เลยครับ ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า ค่อยๆวาด นั่นแหละครับ สวยงามมากครับผม มันใช่เลยครับ มันใช่เลยครับผม ใครว่าเราวาดรูปไม่สวยนี่ ต้องดูดีๆแล้วครับ <laughs> ทำการแต่งแต้มส่วนเกินออกก่อนครับผม ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ ปับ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  อ่า เราต้องวาดด้านในด้วย อ่า ด้านในของตัว E ครับผม ปึ๊บ โอเค นี่แหละ อ่า เทสีหน่อยสิ จอก <laughs> ต่อไปก็คือการวาดแถบเหลืองๆนั่นเองครับผม แถบสีเหลืองกันเหรอ อ่า ต้องตรงนี้เลย แล้วก็จากตรงนี้นะครับ อ่า มาอย่างนี้ จึ๊ก อ่า ม้วนเข้าไปข้างในเลยครับผม โอเค นี่แหละ Internet Explorer <laughs> ออนไลน์มากเลยครับผม เวลาที่เหลือจะวาดอะไรดีเอ่ย อ่า ไหนลองดูคนอื่นหน่อยสิ โอ้โห มีทั้ง Facebook Wi-Fi แม่ คนไทยนี่เริ่มเก่งขึ้นครับผม โอเคครับ ห้า วินาทีสุดท้าย อ่า สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับผม <laughs> นี่ Google Chrome แหม่ เหมือนเหลือเกิน เราจะให้ใครดีเอ่ย โอเคครับ Facebook ก็น่าสนใจนะ แต่ว่านี่เลยดีกว่า Wi-Fi ครับผม ชื่อว่าแซนกันเหรอ อ่า ต่อไปเป็นอาตีปะแปนะครับ <laughs> โอเคครับ เฮ้ย โอ้โห ได้สองดวงเลยครับผม ขอบคุณมากเลยครับ เอาละ เป็นที่หนึ่งเรียบร้อย The Winner ครับผม Internet Explorer <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็มีผู้แข่งขันประมาณ หก คนนั่นเอง โจทย์ต่อไปคือ ยู เอฟ โอ หรือว่ายาน ยู เอฟ โอ ของเอเลี่ยนนั่นเอง อ่า <laughs> อย่างนี้แหละน่าสนุกครับผม เริ่มมาต้องวาดบรรยากาศตอนกลางคืน เพราะว่า ยู เอฟ โอ ชอบมาตอนกลางคืนนั่นเอง ต่อไปก็คือการวาดถนนนั่นเองครับผม วาดถนนหน่อยสิ อ่า วาดยังไงดีเอ่ย ลากลงมาเลยเพื่อน โอเค นั่นแหละ สมบูรณ์แบบ แต้มสักหน่อยสิ ปึ๊บ พุ่มหญ้าสีเขียวๆครับ มา เทสีเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผม โอเค จากนั้นก็ทำการตัดเส้นสักหน่อย อ่า นี่แหละ โอ้โห เหมือนพุ่มหญ้าเลยครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มวาด ยู เอฟ โอ เลย มัวแต่วาดอะไรก็ไม่รู้โอเคครับมาเริ่มวาด ยู เอฟ โอ กันเลย ยู เอฟ โอ สีเขียวนี่แหละครับวง ยู เอฟ โอ เทสีบับอ่า ยู เอฟ โอ หรือดวงจันทร์ก็ไม่รู้จากนั้นก็จะวาดเอเลี่ยนครับผมเอเลี่ยนตาสีขาวครับผม ปับ ปับ <laughs> โคตรเหมาะเหม็งปรึ๊บ ปรึ๊บ ยู เอฟ โอ โอ้โหโคตรทุเรศ <laughs> เหมือนเด็กวาดเลยเว้ยนี่โอ้โหสวยงามครับผม ยู เอฟ โอ กำลังจะดูดโลกเข้าไปครับแสดงว่ายานลำนี้ต้องใหญ่มากเอาไปเลยโอ้โหไอ้นี่วาดแบบว่า <laughs> กระเจียว โอเค Ahtee PaPaNG วาดได้ทุเรศมากเราให้คะแนนคนนี้ละกันอ่าสองคะแนนเลยครับผมครั้งนี้พูดเลยครับว่าไม่ชนะแน่นอน <laughs> โอเคปรึงเรียบร้อย ยู เอฟ โอ ของคุณแซนก็ได้ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้เราเน้นที่องค์ประกอบภายนอกมากเกินไปครับผมปึ๊บปลาดิบ <laughs> เฮ้ยอยากกินแซลมอนภัตตาคารอาหารซูชินั่นเองก่อนอื่นต้องทำการวาดโต๊ะก่อนนั่นเองโอเคครับนี่วาดขาโต๊ะครับผมเรียบร้อยเทสีสักหน่อยจอกเข้าไปจากนั้นก็วาดจานเลยครับเทสีบรรยากาศก่อนดีกว่าโอเคปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็วาดจานมาจานหนึ่งนี่เลยครับโอ้โหเรียบร้อยเอาเป็นซูชิยักษ์ดีไหมปึ๊บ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 โอเค จากนั้นก็ทำการ วาดเลยครับนี่ซูชิของเรา อ่าเทสีเข้าไปสี ขาวเลยครับผมอย่างนี้ขอเปลี่ยนจานเป็นสีอื่นดีกว่าครับผมจืบเรียบร้อยต่อไปเป็นการวาดแซลมอนดิบนั่นเองปลาแซลมอนดิบ อ่า นี่แหละครับ <laughs> โคตรอภิมหาซูชิปึ๊บรู้สึกว่าตรงนี้จะ พลาดไปนิดนึงไม่เป็นไรแต่งเติมได้ปึ๊บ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 อ่าเก็บรายละเอียดโอเคเทสีเลย ปึ๊บนี่แหละโอ้โห ซูชิของเราต้องมีมันแทรกครับผมมันแทรกมันแทรกปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าปึ๊บโอ้โหเห็นแล้วหิวเลยเว้ย นี่แหละครับ โคตรเหมือนอ่าเหลืออีกประมาณสองเส้นปั๊บโอเค ปรับปรับปรับอร่อยแน่แกเอ๋ยคำนี้ <laughs> ได้กินนี่จะไม่ลืมพระคุณโอเค เป็นยังไงล่ะครับโอ้โหแต่งจุดสีดำๆหน่อยสิ ให้มันดูเป็นข้าวครับผมอ่าเป็นข้าวญี่ปุ่นร้อนๆเลยครับโอเคครับมาวาดก้อนเมฆด้วยกินกลางแจ้งกันเลยทีเดียว <laughs> นี่แหละบรรยากาศก้อนเมฆ เออสมกับเป็นญี่ปุ่นโออิชิคาวาอี้จริงๆครับผมโอ้โหนี่เป็นปลาเลย <laughs> สวยงามมากครับผมปลาดิบจริงๆปรึ๊บเข้าไปโอ้โหคนนี้มีห่อสาหร่ายซะด้วยนะ แม่ทำไมมันเหมือนขนาดนี้ มันอดใจไม่ไหวจริงๆต้องให้เลยครับแหมเหมือนข้าวจริงๆครับผมคนนี้อะไรเนี่ยโปเกบอลเหรอ อ้าอ้าว <laughs> เหลืออยู่แค่นี้เหรอ โอ้โห อดได้คะแนนเลยครับ ปลาดิบก็ต้องอย่างนี้สิ อันนี้มันปลาดิบเกินไปครับผม เบื่อเคมีด้วยนะ สงสัยเขาจะเรียนมาแล้วเครียด <laughs> เรียบร้อย โอ้โห คนไทยวาดสวยขึ้นเยอะ แม่สุดยอดเลยจริงๆ รู้สึกว่าฝีมือของเรานี่จะเทียบไม่ได้กับเขาเลยนะตอนนี้ โอเคครับ แหม่กำลังสุ่มในอีก สาม สอง หนึ่ง โจทย์ที่ได้ก็คือ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เปลี่ยนภาษาหน่อยสิ ปรึ๊บ ตุ๋ย ตุ๋ยคืออะไรวะ <laughs> มันน่าจะแปลว่าให้วาดอะไรตลกตลกครับผม ด้านข้างมันวาดอะไรวะเนี่ย <laughs> โคตรฮาเลยว่ะ ไม่รู้แหละว่าให้วาดอะไร แต่เราจะวาดแบบนี้แหละ อ่า ตลกแน่นอนทีนี้ เอาละครับ นี่วาดหน้าเลยครับผม <laughs> ให้วาดอะไรก็ไม่รู้ เอ้า หลุดออกมาเฉยเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย ลองไปเล่นเซิร์ฟยุโรปกันบ้างดีกว่า ปรึ๊บ เซิร์ฟยุโรปมีประมาณ เก้าสิบ คน โอ้โห ห้องนี้แล้วกัน ปรึ๊บ หก คนครับผม อ่า ตอนนี้ก็รอสมาชิกก่อนนะครับ โอ้โห เจ็ดคนแล้วครับ โอเคครับ <laughs> โจทย์อะไรวะเนี่ย วาดเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดงั้นเหรอ ให้เราวาดสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด อื้อหือ จะยากไปไหนวะเนี่ย เราวาดคนใส่สูทแล้วกันครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า เอาให้เหมือนกับว่า เอาให้เหมือนกับเจมส์บอนด์กันไปเลย โอเค ตอนนี้ต้องวาดเสื้อก่อนครับผม ปึ๊บปึ๊บ อ่า วาดคอด้วย จึ๊บ อ่า ออกมาตรงนี้ ลงมาตรงนี้ แล้วก็แขนเสื้อยาวลงมา อ่า ปกเสื้อครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ลงมาตรงนี้ นี่แหละครับ เสื้อสูท อ่า ใช้ได้ ปึ๊บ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  โอเค เอาละ นี่แหละ เรียบร้อย ชืบ เจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ด เสื้อขอเป็นสีเทาแล้วกัน มา เจาะเข้าไป เจาะเข้าไป ปกตรงนี้ต้องสีเข้มขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บ เสื้อข้างในขอเป็นสีครีมแล้วกัน บรับ อ่า กระดุมสีดำ จึ๊บ อ่า จึ๊บ โอเค จึ๊บ อ่า แล้วก็ปึ๊บ ยังไม่ได้วาดหัวคนเลย <laughs> โอเคครับ ต้องเริ่มวาดแล้วครับผม ปึ๊บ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  อ่า ศูนย์ศูนย์เจ็ด ของเรา ดูซิว่าจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนครับผม โอเค ลงสีเนื้อก่อนแล้วกัน โอเคครับ มับ ต่อไปก็คือการวาด นี่ คิ้วครับผม วาดลูกตาด้วย อ่า วาดลูกตาด้วยครับ เจมส์บอนด์ไม่มีหูด้วย <laughs> โอเค ปึ๊บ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  อ่า แล้วก็ทำการวาดสีดำ จึก อ่า จึก อ่า ผมสีทอง เจมส์บอนด์เป็นฝรั่งครับผม ปึ๊บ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  <laughs> ทำไมทุเรศจังวะ นี่ เรียบร้อย วาดปากด้วย นี่ ปากครับผม อ่า จมูก จึ๊บ <laughs> เจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดปุ๊บออกมาแล้วครับโอ้โห ดูสิครับ ไอ้นี่ได้คะแนนเฉยแหมมีแค่กลมๆนะครับเฮ้ยขอเล่าน้อยโอ้โหคนนี้ใส่แว่นด้วยนะเฮ้ยอุตส่าห์วาดออกมาเป็นเสื้อสูท ไม่โดนใจเหรอไม่โดนใจ <laughs> โอ้โหให้คนนี้แล้วกันดูเหมือนจะเป็นสายลับนะมีการใส่แว่นดำด้วยครับผมนักสืบต้องไม่เปิดเผยตัวตนนี่เลยคนนี้เลยครับนี่มันใส่แว่นดำหรือผ้าปิดตาก่อนนอนไว้ <laughs> โอเคแหมเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างจะยากเลยครับผมโอเคครับแหมรู้สึกว่างวดนี้นี่จะเจอกับคนที่มีฝีมือกันเยอะแยะมากมายเลยครับผมโอเคครับสำหรับใครที่อยากดูตอนหน้านับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปด้วยครับผมและสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ